น้อง น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อว่าหนูเล็กค่ะ หนูเล็ก
หนูเล็ก
ใช่
ทำไมกูมองไม่เห็นอีคนนี้วะ
หนูเล็ก
โหตาเป็นส้นตีนเลยนะกู
หนูเล็กคะ
ค่ะ
อันนี้เราจะไม่ร้องเพลงเกี้ยวกัน
อ่ะแล้วเราไปทำอะไรล่ะคะ
มันซ้ำซาก พี่อยากจะพาน้องเนี่ยไปฮันนีมูน
ฮันนีมูน
ใช่น้องอยากน้องอยากประเทศไปประเทศอะไรบอกพี่มา
ที่ไหนคะ อ๋ออยากไปประเทศอะไรนะไอประเทศไออังปุ่นอังปุ่นอะไรนั่นน่ะ
เขามีแต่อังกฤษ
อ๋อเออนั่นแหละค่ะ
แต่การที่จะไปอังกฤษเนี่ยน้องต้องพูดภาษากลางได้มั้งไหม
ได้นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
อังกฤษเนี่ยพี่พูดเป็นภาษาไทยน้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ได้นะ
ค่ะ
ไม่
no โอเค
หนังสือ
บุ๊ก
ปืน
กัน
ใช่
yes
เอ้ย หนังสือ
บุ๊ก
ใช่ปืน
yes กัน
ใช่ปืน
yes กัน
ใช่ปืน
yes กัน
นั่นไปจ้ะ
เฮ้ย